ทาแดนกลับมาอยู่กันเหมือนเดิมนะครับกับสีสันบันเทิงสดวันนี้เป็นไงแต่ละคนยิ้มแย้มมีความสุขนะฮะเจอเป็นไงฮะคุณตุ้ย
ครับผม
ชอบไหมรายการนี้
แน่นอนครับชอบอะไรที่สดๆอย่างนี้อยู่แล้ว
ชอบสดๆนะฮะ
ชอบสด
ครับผม
เป็นคนสดๆนั่นเอง
ตกลงว่ามันสดหรือว่ามันสกครับ
สด
นี่คุณพูดแบบว่าทุกรอบคุณสีสันบันเทิงสกครับ
เหนื่อยอ่ะ
มันเป็นของจริงอะครับ
โอ้โหพี่บีมพี่บีมเสาหลักของเราโถโถโถไม่เป็นไร
ช่วยด้วยครับพี่หมายเขาแกล้งผมอ่ะ ชอบแกล้งบีมแล้วตอนนี้นะครับบีมมีการแจกกันเกิดขึ้นกับ box set นะครับของ F4 รางวัลเอเชียนสุดฮิตซีรีส์นะครับซีรีส์ชื่อว่าเติมฝันวันรักนะครับตอนนี้เรตติ้งกำลังขึ้นดีมากเลยนะทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์5ทุ่มเป็นต้นไปและแน่นอนนะครับท้ายรายการเนี่ยบีมจะมีแจกให้นะครับเพียงขึ้นแบบขึ้นโทรมานะครับ 0830061251 นะครับ และนี่คือเห็นไหมละครเขากำลังแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะ
ละคร ใช่ไหมใช่ไห
ใช่แล้ว
ณบัดนาวนะฮะก็นะครับอย่าลืมนี่เห็นไหมข้างล่างนะฮะขึ้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท้ายรายการเท่านั้นนะฮะโทรมาตอนนี้ฉันตัดสายจ้ะ
มนะบัดนะ โอ้โห
โหดจังเลย
ใจร้ายดูไหม
ตายละ
โหดจังเลย
ตายละแรงน่ากลัวทีเดียวเชียวนะคะ
เป็นไงล่ะแล้ววันนี้นะคุณตุ้ยได้ข่าวมีอะไรจะโชว์ของบีมเนี่ยจะโชว์คุณผู้ชมทาง
วันนี้
ผมชอบโชว์อยู่แล้ว
บ้านด้วย
จริงเหรอเอาเลยพี่ตุ้ยเอาเลย
งั้นช่วยถอดเสื้อให้เจนดูหน่อยได้ไหมคะ
ตายแล้วบอกให้ถอดเสื้อให้ตายแล้วตายแล้วไม่ใช่อะไรครับจะให้ดูจดจำกันไว้แค่นั้นเองว่า
อย่างนี้ โปรโมทอ๋อ
แหม
เจอผมได้โจซังวันที่9สิงหาคมนี้ครับและที่สำคัญคืนนี้เจอนะครับถึงร้ายก็รักครับ
ค่ะ
เย
ยังไง้วันนี้อย่าลืมเจอกัน
วันนี้ขอบคุณนะคร
ครับ
ค่ะขอบ
ับ
ยินดีครับ
คุณมาก
มากค
สวัสดีครับ
ค่ะ
่ะ
ค่ะเชิญไปได้แล้วค่ะ
ครับ
นะ
ไม่ใช่แล้วรายการนี้
ไล่
นี่แต่ว่าตอนนี้นะคะเจนก็มีพิมพ์พงาค้าขามาให้ด้วยนะคะเหมือนเดิมเลยไปดูกันดีกว่าค่ะ